อันนี้เป็นข้าวฟ่างครับ พี่น้องครับ อันนี้ข้าวฟ่างครับ ข้าวฟ่าง ใจสำหรับเลี้ยงนกกัน เป็นอาหารของนกเขานี่นะครับเนาะ ครับเป็นข้าวฟ่างครับ สูงจะ ยังงาม สูงท่วมหัวช้างเลย นะครับพี่น้องครับ ข้าวฟ่างข้าวฟ่าง นี่ครับ เข้าบางเจ้า บางตรงเนี่ยก็เริ่มออกแล้ว ครับ เริ่มออกแล้วครับ ผมเหมือนนะครับประมาณสักเดือนหนึ่ง หน้าตรงนี้ถ้ากระทายจะได้เจียวละ เขาของงามบ่มีหญ้าบ่มีนี่เลย ของเขาไม่ใช่นาลุก ของเขานี่ปาดเนาะ นะครับพี่น้องครับ นะครับบรรยากาศ กลางตรงครับลมพัดมาชิวๆเย็นๆครับ เมฆเต็มท้องฟ้านะครับ นี่ครับ มุมนะครับ วันนี้ผมมีแสง ถ่ายภาพมาน่าจะมืดๆนะครับ แต่ยังไม่ค่อยชัดเลย นี่แหละครับ กลับมาถึงนาเฮาละ ครับ ไกลๆมันก็จะเป็นสวนซัก นะครับเป็นที่ดอน เขาปลูกซักไว้นะครับ นี่ หลังจากที่บ่ได้ออกมานาหลายวัน พายุฝนเข้า เรียกว่าพายุ จะเอาน้ำ มาเต็มตรงเต็มนากับบ่มีน้ำครับตอนนี้ มาพอ นะครับ ไอ้ยา ดอกออกดอกแล้วครับ พอแทบบ่หันต้นเข้าแล้วครับ พี่น้องพอเตอะ อย่างปลาล่ำปลาเหลียวมาปีนี้ นะครับ มันแก้ไขยังไม่ได้ครับก็เลยตับเลย นี่นะครับ สาเหตุเพราะฝนมาจ้าพ่อง คนขี้คร้านพ่อง หลักๆก็คือบ่ได้มาพอครับตัวคนเดียวนะครับ ลำบาก งัวผลผลิต ปีนี้จะได้เหมือนปีแล้วนะครับ นี่ครับ นาลุกของแท้ <laughs> นะครับพี่น้อง ก็คงจะได้ ผลผลิตปีนี้กับปีแล้วคงจะต่างกันนะครับ จะได้ถือกันตอนนั้นนะครับนะ แต่ก็พออยู่พอกิน ครับ กุ้มกินไปเป็นปีๆกันนี้แหละ ปีหน้าก็ว่ากันใหม่นะครับ เนี่ยปีนี้นักปีหน้ามันจะต้องเยอะนักกว่านี้ครับ เพราะอย่างเพราะ เมล็ดหญ้าแกนหญ้าครับมันตกมันหล่นลงในเนี่ยมันก็ยังงอกเป็นต้นมานะครับคงจะหนักกว่าเดิม โอ้น้ำนี่โลนี่ นะครับ พ่อพี่น้องครับ พอได้ ปกติเข้ามันจะงามกว่านี้ หญ้าลูกกิน หญ้าแย่งกินปุ๋ยหมดครับ พ่อพี่น้อง เนี่ยครับ ครับผม ฝนมาปุ่น มาปุ่นไกลๆก็น่าจะตกเข้ามากัน เนี่ยครับ น้ำมา ปีนี้น้อยๆนะครับเนาะ ครับ พอแล้วครับ พอไกลๆ เห็นชัดๆดอกหญ้าทั้งนั้น นะ ตามด้วยครับ จะพยายาม ถ่ายคลิปอย่างใหม่ๆมาลงครับ เดี๋ยวรอฝนฟ้านี่ก็จะท่องเที่ยวไปเรื่อยๆแล้วครับ ถ่ายทำ คลิปใหม่ๆมาให้พ่อแม่พี่น้องพอครับสวัสดีครับ ดอกปอเทืองครับ พี่น้องครับ อันนี้ เปิ้นหว่านปอเทืองไว้ครับ กำลังออกดอกงามสะพรั่งเลย โอ้ แบบเหลืองอร่าม นะครับ เต็มทุ่งนา โอ้ หลายไร่นะนี่ เกือบ 10 ไร่แล้วก็ นะครับ นะครับ นี่ครับ เยอะแยะเลย ปกติเขาจะหว่านหน้าแล้งอะ แต่ปีนี้ นี่เปิ้น เป็นอาจารย์อยู่มหาลัยเกษตรสักที่ไหนสักแห่งเนี่ย นะครับ เปิ้นก็มาหว่าน คงจะหว่านไว้เป็นปุ๋ยครับ นี่ครับ ฝนตั้งเค้ามาแต่ไกล หมดตั้งเค้าแล้วครับ มันตกแล้วครับ ฝนครับ ครับ ไปแล้วครับ ฝนตกแล้วครับ หยุดก่อนครับ